โถ่เอ้ยนึกว่าจะเป็นเสียงไพมอนต้อนรับสิว่าโอ้งานเทศกาลได้เพิ่มขึ้นแล้วได้เวลาไปอินาซึมะอะไรประมาณนี้แต่ไม่มีเหรอโถ่เอ้ย แซดเลย วิธีการจัดทีมนะผมเราก็ต้องเริ่มต้นจาก ท่านผู้นำก่อนเลย
私についてきてください。
เราต้องเริ่มจากท่านผู้นำก่อน ตามด้วยสลิมไลเดนครับผม
お前と共に戦おう。
ต่อจากนั้นก็สัตว์เลี้ยงนะฮะโอ
うむ、何時からの差し入れなのだい？
้ ไม่มีแต่สายฟ้า เอ้ากิจกรรมหลักยังไม่มาเหรอเอ้ากิจกรรมเฮ้ย เอ้าเดี๋ยวเราไม่ต้องเก็บกุญแจแล้วเหรอเอ้าก็มีนี่ว่ะอะไรวะ เอาเฮ้ย เอาอีเวนต์ยังไม่มาในวันนี้ว่ะโอ้โหแย่จัง ไปอันนี้ก่อนเลยละกันรับ quest มา นำทาง ไปที่อินาซึมะ ที่ไม่ได้เจอมันนานมาก ผมชอบที่นี่สุดแต่มันไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่ เฮ้ตัวอะไรอ่ะ ฮะผู้พิทักษ์สุสานนาสลิกชั้นที่6หรือเปล่า หมูน้อยหมูแหละไม่เหมือนเทารุกิหรอก
いやいや、どう見ても違うだろう。
เดี๋ยว เอ๊ะโยไคโผล่มาเหรอ
もしかして。
อ้าดูหูน้องสิอ้า ดูน้องวิ่งอ้า เปิดมาเพราะนี่เปิดมาเพราะสิ่งนี้ล้วนๆเลยจริงๆดูหูนั่นสิ น่ารักสุดๆเลยจ้า ดูท่าไม่ค่อยดีเหรอ ดูจะเป็นซักคิวบัตยังไงไม่รู้ อ้าวเช็ด อ๋อฉันโดนอะไรเข้าไปเดี๋ยว แค่สบตาเท่านั้น
あの女の子って。
ก็ทำให้สั่นไปทั้งหัวใจ เหมือนแม่นางจะดูดอะไรบางอย่างออกมาจากตัวผู้ชายคนนี้ได้
感謝する。
ดูสิหน้าซีดเชียวน่าจะดูดอะไรบางอย่างออกมาอยู่นะ ฮะอะไรวะเนี่ย ทำไมคอลูมีนลอยมาเป็นอย่างเงี้ย
これって。
อะไรอ่ะ อร่อย
おいしい。
ฮะดูดอะไรออกมา อร่อยเฉย
え、
เอา
どうしたんだよ、急に。
อะไรอ่ะ
はあ。
เอ้ากูอยู่ในฝันอีกแล้วเหรอ แค่สบตาเท่านั้นก็สั่นไปทั้งหัวใจ
おはよう。
โอ้ยบาคูเขมือบตัวน้อย
あ、君たちはさっきこの子に釣られて、
ฮะ อันนี้
私の夢に迷い込んだんじゃない？
คือร่างเก่าน้องเหรอ น่ากอดจังเลย เอาไปเลยครับฝันดีของผมเอาไปเลยครับเจ๊เจ๊เอาไปเลย
気分が落ち込んだりしてない？
ไม่ครับไม่ครับเพื่อเจ๊แล้วผมเต็มที่จะเอาฝันดีผมไปก็ได้ถึงจะมีน้อยตาม
それか、急に悲しい出来事をたくさん思い出。特別招待券。
โลกอาบน้ำ เดี๋ยวโลกอาบน้ำสุดยอด
多数在住。
โลกอาบน้ำของญี่ปุ่นเหรอ
温泉と美味しい食べ物であなたを。
สุดยอดเลย คือไอ้นั่นมันก็เด้งไม่หยุดจริงๆเนอะมันเด้งแบบ เด้งไม่คิดจะหยุดเลยเด้งไม่หยุดไม่อยู่เด้งแบบไม่มีคิดว่าจะหยุดแล้วอะสภาพ ไปที่โรงอาบน้ำกันดีกว่า เราเป็นผู้หญิงนี่เราเข้าห้องน้ำหญิงได้ เย้ และนี่คือผลที่ว่าทำไมเล่นตัวละครหญิง <laughs> วันที่เฝ้ารอวันที่รอคอย วันที่ผมใฝ่ฝันมาถึงแล้ว มันอยู่ตรงฝั่งซ้ายที่เลยข้ามสะพานไปหน่อยปะเออจริงด้วย เฮ้ยโรงอาบน้ำเปิดแล้วมันมีอยู่แล้วไงแต่แค่มันไม่เคยเปิด
この店の前を通りかかったよな。
ใช่ไพมอนเราไม่เคยเข้าไปเลยเพราะมันไม่เคยเปิดเลยไงเราไพมอนเอ้ย
一度も入らなかった。
お二人は愛妻銭湯へいらしたのでしょうか。
นี่ไงเจ้าของร้านแม่งไม่เคยเปิดให้กูเข้าไปเลย
なのに一体誰がっ
เออ ใครเป็นคนให้
て、夢水木さんの署名。
ลายเซ็นของคุณ Yumemizuki เหรอ
申し訳ございません。
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับโอ้โหไม่นะมันใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้
まさか夢水木さんのお客様だったとは
เชิญครับลูกค้า
つゆ知らず。
VIP เชิญครับเชิญ
こちらの招待券はすぐお使いいた。
มันเป็นเจ้าของร้านจริงใช่ไหมเนี่ย รู้ซะบ้างไอ้หนู ว่าใครใจ เอ้ยลงอะไรไปฝันนี่ ว้าวลงทำไมกระเบื้องดูทันสมัยจังเลยอ่ะ
かりおもてなしさせていただきますので。
เอาไม่ไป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 หรอกที่นี่คือที่ที่ดีสุดที่จะมาได้แล้ว
どうか帰らないで。
อ้าวทำไมอีเจนี่มันดูห้าวจังเลย
終わったのと関係ないって。もっとちゃんとしなさい。
โอ้
ただの育児。手伝ってくれるよね。
เราคงต้องให้ไรเดนโชกุนเป็นคนช่วยโปรโมทซะละสิ
今一番大事なのは帳簿の整理なの。
<laughs> เพราะทุกคนเป็นสลิ่มไรเดนกันหมดแล้ว
そこは頭の切れる紫に任せていいかな。
<laughs> น่าจะช่วยได้ โอ้อ่านยากชิบหาย
慌てんぼうなのが
ชื่อจะอ่านยากไปไหนเนี่ยเฮียวคุ
百日白シオン。少し気だるげなのが
จิซึฮาคุชิออน
芝紫。
ชิออนจังแล้วกัน
私と同じで。確かにオイラにぴったりだな。
ง่ายดีครับ ใช่เหมาะกับเธอสุดเลยอาหารฉุกเฉินจัง เหมาะสุดๆว่าแต่เจสลงไปโดยไม่ถอดรองเท้าเลยเหรอ มาแล้วจ้าโอ้ยห้องบำบัด
否定なら横に振ってね。いい？
ไอ้หูกระดิกด้วยโอ้ my god หูกระดิก อ้าว
どこに置いたっけ？
วางไว้ที่ไหนแล้วนะ แอบดูสักหน่อยคงไม่เป็นไร
今度紫に物を返すときはちゃんとしまうよう言っておかないと。
เอ๊ ไอ้น่ารักจริงๆ <laughs> เอ๊
もう少し書きたそう。
ทำอะไรอ่ะตอนนี้ต้องเพิ่มหน่อย ทำอะไรอ่ะ
ん？
ฮะ
ダメだよ。
อ้าว
まだ準備の途中だ。
โอ้ยงอนได้น่ารักมาก เกมนี้ทำให้ผมเป็นบ้าส่วนบูอาคายต้องเป็นภัยสังคม
君たち、君はこっち。
มานี่เลย อยากรู้อยากเห็นนะขอดูอีกหน่อยแล้วกัน
お尻を隠せてないよ。
ซ่อนก้นไม่มิดนะ
も
อะไรอ่ะ
う。よしよし、
โอเคโอเค
静かにね。
บอกอ่ะ อ๋อ
うとうとし始めた人は待ってる。
ดูดิแม่งเด้งกันใหญ่เลยอ่ะ
次は、触り心地のいいものを想像してみて。
ชอบสัมผัสนมรสกาแฟครับ
君は方向を見失い、暗闇に落ちる。何も見えない。
พี่ชายผมง่วงตามมานะจริงๆ
でも君を
ほう、
โอ้
なかなか様になっておるな。
เย้ โทษทีพอดีอินาซึมะที่เจ๊แจ่มสุดแล้วนะฮะ
このキツネ、
เออ
またからかってるのか？
ใช่ใช่ใช่ไพมอนก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละถ้าที่รู้แล้ว
自分の悩みを打ち明けることじゃないの。
ผมได้วิธีแก้ครับผมได้วิธีแก้หนึ่งวิธีแล้วไปเรียกไรเดนมาโปรโมทแน่นอนว่ามันต้องมีคนดูต้องมีคนเข้าเพราะ stream ไรเดนเยอะมาก What the fuck
あとは順番待ちだ。
บริการเฮียอะไรครับเนี่ยเปิดมาก็ไม่น่าใช้แล้ว ไม่เฮียบริการเหมือนโรงพยาบาลบางประเทศเลย
偉そうなやつだな。
บุกแม่งเลยไหมบุกเลยไหม
すっきりはできそうだな。
บุกเลยไหม แม่ง
でも。
การชี้นำเหรอ ฮะ <laughs> ไอ้นี่นะไม่ค่อยเหมือนกันบำบัดเหมือนการสะกดจิตแล้วถ้ามึงเขาว่าแชร์ข้อชี้นำเลย
そうそう。
เดี๋ยวไม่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 
あれじゃただ金を騙し取ってるだけだよ。
ก็เขาต้องรักษาอาการมึงใช่แต่รักษาต้นตอคืออยู่ที่ตัวมึงไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหมว่าต้องอยู่ที่ตัวของเจ้าตัวเองดิพวกกูก็อย่างเช่นหมอบำบัดจิตมันก็ทำได้แค่รักษาอาการบรรเทาอาการเขาไม่ได้มีหน้าที่รักษาหายขาดกับพวกมึงเพราะมันต้องเริ่มจากตัวมึงไม่ใช่ตัวเขาอีกควาย
なんでそんな言い方。
กูต้องมาเจอคนแบบนี้ในเกมแบบนี้อีกแล้วเหรอ ถ้ามันเป็นเรื่องกุ้มใจแล้วจะเรียกว่าอย่างไงดี แล้วมันจะมีชีวิตได้ใช่ไหม
それをちょっと嗅いだら
ไอ้เหี้ยกัญชา
気分が楽になるんだ。
กัญชาแห่ง teyvat คราวที่แล้วเสพสารเสพติดแห่ง teyvat ไอ้เหี้ยกัญชาแห่ง teyvat ก็มาว่ะโอ้โห สุดยอดเลย เชี่ยกัญชาแห่ง teyvat แถม
具体的な指導内容は覚えちゃいない。
ไม่ต้องดูดนะครับลมควันเลยโอ้
まあ。
もともと彼を嫌っていた人たちが
ใช่ครับผมกัญชาสามารถที่จะ
親友となって、
บรรเทาอาการ
ご近所同士の雰囲気まで和やかになったところだ。
โมโหให้กลายเป็น ยิ้ม เวลาเราโมโหใครเราก็จะยิ้ม กัญชาแห่ง teyvat ก็มาเฮีย What the fuck กูมาที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ผมว่ามันชักจะมีเงื่อนงำแล้วสิเฮ้ยอะไรวะปราสาทไร้ขอบเขตเหรอ เชี่ยโคเต้เมื่อกี้เท่มากเลยนะ
もうすぐオイラたちの番だぞ。
ทำไมไพมอนยิ้มกุ้มกิ่มอย่างนั้นนะ ทำไมหน้าไพมอนมันยิ้มอย่างนั้นนะไพมอน สูบอะไรเข้าไปอ่ะ ไม่เรียกกูอ่ะ
そろそろ97 番だよな。
ไหนบอกจะเรียกไง ฮะ
残念だが今日はおしまいだ。
อ้าว อ้าวทำไมมึงโห อ้าวแล้วกูจ่ายตังค์กดบัตรคิวไปแล้วอ่ะไอ้เฮียนี่
こんなに待ったのに。
เอ อเรารอมาตั้งนานนะ
もっと待ってたやつだっている。
อ้าว แล้วรู้มาอยู่ไหนอ่ะ
諦めろ。
เฮ้ยทำไม มันเฮีย ฟ้าผ่าแม่งดิ
本当にお客さんを奪うためだけかな。
ไม่ใช่ครับผมการันตีได้เลยว่าไม่ใช่เพราะกูไปเจอเชี่ยอะไรมา <laughs> สักอย่าง
あ、ちょっと待って。
ฮะอะไรชิบะมูรอะ ชิบะโอเค เฮ้ยอะไรคนพบอะไรมันต้องไปเจออะไรมาสักอย่างแน่ๆอ๋อ
この人、
ก้อนอารมณ์ลบที่เดินได้โอเค
まるで歩く負の感情の塊。そんな客どう相手したらいいんだよ。
เฮ้ย ไอ้มึงต่อต้านเจ๊ยาเอ๋เหรอเฮ้ยเจ้าไม่ควรต่อต้านเจ้าควรจะเข้าร่วม May the Raiden be with you ต้องอยู่กับเจ้าแน่ๆ
成感を得ようとしたんだね。
โอ้ไม่นะฉันกำลังโดนบำบัด กูกำลังโดนบำบัดจากเนื้อเรื่องเอ้ยอะไรวะ
ほら、私の推測が正しいって証明されたんじゃない？
ไม่เดี๋ยว มันแปลกๆนะ
騙されたことに気づいて戻ってきた。もう心配しなくて大丈夫そうね、水木ね。
เฮ้ย เดี๋ยวดิ มันง่ายเกินไป ไม่ใช่ละ นี่ไม่ใช่มิโฮโยที่ฉันรู้จัก เฮ้ยถามจริง
もちろん
เป็นอะไรชอบเอาถุงเท้าเข้าไปจุ่มใน
君の悩みも。けど。
น้ำ ไม่เข้าใจ เฮ้ยเดี๋ยวทองออกเฮียแล้ว กูก็ได้เลยดิ
こんにちは。
เฮียแล้ว
私はYumemizuki Mizuki。心理療法士をやってるの。何か悩み事があれば、
<laughs> เอาทองออกเฉยเลยวะชิบหายละ
いつでも。
ไม่ผมจะเอาโกโร่เว้ย
水木！
กูว่าแล้วมันต้องไม่มี
遅い。案内して。
เฮ้ยเจ๊ออกลงเว้ยเชี่ยเจ๊ออกลงแล้วไอ้สัตว์ <laughs> หงอยเลย ชิบะหงอยเลย มึงชอบให้จิ้งจอกม้วนหน้าม้วนหลังมากไงฮะถามจริง
得体の知れない違和感に襲われる。
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจใช้ไม้แข็งแล้วนะเจใช้ไม้แข็งแล้วนะไอ้เหี้ย
そうだね。心配いらないぞ。パイモン。わかったよ。
<laughs> ไพมอน
うん。
เจมิโกะเราเนี่ยน่าจะรู้โอ้ยโกะ
ミコ？あ、
เออเนอะ
思い出したぞ。
そのもの。
เฮ้ได้ที่อยู่มาแล้วด้วย
あんな場所に？
ง่ายดีเว้ยเฮ้ย
以前あやつはわらわのことをずっとそう見て。
ฮะ เดี๋ยวนะพวกเธอมีโรงเรียน
わらわが鳴神大社の宮司となった今、
ที่เรียนอยู่ในห้องเดียวกัน ด้วยเหรอ
あやつもきっと
เดี๋ยวนะโรงเรียนที่ไหนวะเนี่ยอยากรู้จังเลย
愛させんと。
โอ้ นี่มันที่เราเดี๋ยวนะบ้านหลังแค่นี้ทำไมมันดูเป็นปราสาทไร้ขอบเขตได้วะ นี่มันปราสาทไร้ขอบเขตชัดๆใช่เลยอ่ะดูไงก็ใช่ โอ้ แต่เหมาะมากเลยนะที่เอามาใช้กับอินาซึมะเนี่ย คือ คนปกติที่เขาแก้ไขเรื่องอารมณ์ด้านลบได้สมบูรณ์เนี่ยเขาไม่มีออร่าสีม่วงปกคลุมตัวนะเพื่อน อ๋อคนปกติเขายืนแบบนั้นไม่ได้ด้วยเพื่อนเอ้ย และนี่คือคนที่ถูกเรียกว่า ผู้ป่วยระยะสุดท้าย
と言えるほど変わった。
เฮ้ เถียงไม่ออกอะสิ
でも、どちらも悲しいまでに哀れで。
เถียงไม่ออกอะสิ <laughs> หมดแล้วหมดแล้วไม่เจ็บไม่ออกอะดีไว้ไว้ไว้
実に面白いですね。ですが、
<laughs> หนีแถแถ
いや、話す必要はない。減るな。
ไปแล้วไปหมดแล้วไอ้เหี้ยพูดไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> หนักแล้วหนักแล้วอาการหนักกว่าเดิมแล้วเหี้ย นึกถึงไอ้นี่เลยอะ ถ้ามันเป็นนักเขียนด้วย
作家だ。お前が
ชัดละ
健康を認めてもらえなかったんだろう。
คิเมซึโนะเยบะ ภาคแรกเลยอะที่มันเข้าไปในปราสาทอะที่ไม่ใช่ปราสาทอะไรเขาเขตนะ ปราสาทที่มีไอ้กองอะที่ตีแล้วเป็นเขี้ยวอะใช่แน่ๆเลยเนี่ย
そんなくだらないもんを。
โอ้ เออกลับไปเพื่อนกลับไป หาแม่มึงซะ
この味、
โอ้โห
そういうことだったんだ。
สวยเกินโอ้ ต้องไปของกินด้วยใช่ไหม <laughs> ลูบียิ้มแบบกุ้มกิ่มมากอ่ะ ชิดไม่ถามกูสักคำเลย
カイモン、
โค
飛び降りるよ。
ตร Inception เลยเชื่อใจละไปละกูถ้ามันเอา POV นี้มาใช้นะดูยังไงก็เหมือนแม่งเรื่องสำรวจดินแดนใหม่ของอินาซึมะไม่ใช่พวกนี้คือบาคุหมดเลยใช่ไหมเนี่ย หลายตัวจังอะ เอาแดกแล้วเอาแดกไปของกินเล่นเลย อินาซึมะนี่ชอบทำอะไรแบบเวอร์วังมากเลยนะ <laughs> โอ้งำ <laughs> อัพชักเหรองำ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 ง่ายยูย่าไล่ลำย่า ว้า มันกินกันเป็นเยลลี่เลยเฮ้ยโอ้บอกกูอยากรู้กินเข้าไปแวบ <laughs> อุ้ย สวยอ่ะเฮ้ยภาพปกภาพเฮ้ยภาพปกคลิปเอ้ยไม่ใช่ภาพปกเดสก์ท็อปกู เอาแน่ๆแหละมันโคตรสวยเลยเมื่อกี้ โอ้นี่ก็สวย ได้ปกเดสก์ท็อปเพียบเลยเว้ย สุดยอดเลยครับ
ずいぶん探したぞ。ここにいたんだな。
แล้วลองคิดนะถ้าเป็นเอเธอร์แล้วทำไมน้องเขินทำไมอ่ะ ฮัลโหล มิสกิจังเขินทำไมเนี่ย
さっきバクたちが悪夢を食べてるとこを見てたんだけど。あ、お客様、受付はこちらになります。
แม่ <laughs> ลูกค้าเต็มสุดยอดมาต้องอย่างงี้สิวะ
こんなにの日だったかしら。
น้องไม่อยากทำงาน <laughs> น้องไม่อยากทำงาน
こうなる。
ばかりじゃったが、
<laughs>
まさかこれほどまでに人でにぎわっておるとは。
แหม ยายเอ
危うく繁盛店を捨てさせるとこじゃったな。
เธอ ร้ายจริงๆแหม
わらわを恨んだりしておらぬか？
<laughs> แหมจะช่วยดีๆก็ไม่ได้ต้องมาช่วยด้วยวิธีนี้ไม่เข้าใจ
恨むもの。
แล้วลองคิดว่าถ้าเป็นเอเธอร์ดิ
覗く？
แอบดูเหรอ
あの木は鳴神大社の下にあるのじゃぞ。
ต้นไม้มันอยู่ใต้ศาลเจ้าพอดีหรือจะให้ย้ายศาลเจ้าไหมล่ะ
まさか鳴神大社を引っ越せとでも？
จะได้ไม่ต้องเห็นนะ เออ แม่งเหมือนแบบพี่สาวที่จับได้ว่าน้องชายพาผู้หญิงเข้าบ้านนะ <laughs> ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นอยู่แล้วก็มาแซวว่า เสียงดังแล้วเรา <laughs> ทั้งคืนเลยนะ <laughs> ไม่พักไม่ผ่อนนะยาเสริมเหรอ
宮司様。
ว้าคนกลับมาเข้าโรงอาบน้ำเหมือนเดิมแล้วน่าดีใจจริงแล้วก็จบ quest อะไรเหี้ยนอนละพักผ่อน